สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเคยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้จ๋ามีเลขเด็ดนะคะ เลขลับเฉพาะกองฉลากนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่แปดแล้วนะคะ ก็เหลือเวลาอีกแปดวันนะคะ งวดนี้นะคะกองฉลากยืนยันมาแล้วเนาะว่าออกแน่นอนนะคะ ซึ่งเลขลับเฉพาะกองฉลากนะคะ จะเป็นเลขลับเฉพาะกองฉลากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีเลขตัวไหนมาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะ ข้อมูลแต่ละข้อมูลนะคะก็ นำมาฝากเพื่อนๆเนาะก็ยังไงนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ สำหรับข้อมูลนี้นะคะจะเป็นชุดของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือ คือตัวเลขที่ให้มานะคะก็จะมี สองสามนะคะ สองหก สามสอง สามสี่ หกสอง และหกห้านะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นเลขนะคะ บนล่าง สองตัวนะคะ สำหรับข้อมูลนี้นะคะ เด็ดขาดเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ซึ่งตัวเลขที่ให้มาเนาะก็จะมีชุดเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ สอง สาม สาม สอง และ สอง หก หก สอง นะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะจะเป็นคู่โต๊ดกันนะคะ ซึ่งหากเราพูดออกมาได้เลยนะคะ ก็ให้มาเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดเท่านั้นนะคะ แต่สองชุดนี้นะคะจะเป็นคู่โต๊ดกันเท่านั้นเนาะ เพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่อมากันนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของ เลขด่วนนะคะอ่าสำหรับชุดนี้นะคะเลขด่วนให้มาเนาะ จะเป็นของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม หกสาม อ่ะ เลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งเด่นนะคะ เด่นๆเลยนะคะก็จะมี หนึ่งสามห้า สี่หกเก้า สามห้าศูนย์ เจ็ดแปดสาม เก้าสี่เจ็ดนะคะ อ่า รางวัลเลขสองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างก็จะมีนะคะ หนึ่งหก หนึ่งเก้า ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าสาม และเก้าห้านะคะ อันนี้จะเป็นเลขด่วนเนาะ เพื่อนๆที่อ่าเป็นแฟนคลับอยู่นะคะ หรือติดตามอยู่ก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ อ่ะ มาดูชุดต่อมากันนะคะ สำหรับต่อมานะคะจะเป็นเลขตัวเดียวนะคะ ชุดตัวเดียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประจำงวดวันที่สิบหกนะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูชุดแรกนะคะ จะเป็นชุดของล่างนะคะ ให้มานะคะก็จะมี หกศูนย์นะคะ หกสาม หกห้า และ หกแปด นะคะ ให้มาสี่ชุดนะคะ ใครที่ชอบวิ่งนะคะ วิ่งตัวเดียวนะคะ หกนะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นอ่าตัวเดียวเช่นกันนะคะ แต่จะเป็นชุดบนนะคะ อันนี้บน ชุดบนนะคะ สองตัวนะคะ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองแปด สี่ชุดนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวก็จะมี สามสองศูนย์ สามสองสาม สามสองสี่ และสามสองแปดนะคะ อันนี้จะเป็นชุดบนนะคะ วิ่งตัวเดียวนะคะ ใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะ ใครที่ชอบวิ่งนะคะ ตัวเดียวสองนะคะสำหรับบนเนาะ ตัวเดียววิ่งล่างนะคะหกเนาะ บนสองนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองลุ้นดูนะคะ และอีกหนึ่งชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้เนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่าข้อมูลนี้จะจริงหรือปลอม แต่ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะสำหรับนะคะ ชุดนี้นะคะ จริงหรือปลอมนะคะ ไม่รู้ แต่นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของ พระครูบาบุญชุ่มนะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ ให้มานะคะเป็นชุด เลขเด็ดเลขลับนะคะ ให้มานะคะในจะเป็นชุดของงวดวันที่สิบหกนะคะ เดือนห้าปีหกสามเนาะอ่าให้มานะคะตัวเลขทั้งหมดเนาะก็จะมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะ ให้มานะคะก็จะมีชุดสองตัวนะคะ หนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่หก สี่สี่หก เจ็ดเจ็ดนะคะ อันนี้นะคะหากดูดีๆเนาะก็อาอาจจะคล้ายกับเลขที่เคยออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆเนาะเอาไว้ลุ้นดูนะคะอ่ามาดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะก็เป็นชุดของครูบาบุญชุ่มเช่นกันนะคะอ่าจะเป็นสองชุดนะคะ ชุดนี้นะคะก็ให้มาจะมีศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า หนึ่งหก ห้าหนึ่งหก และเจ็ดเก้านะคะอ่าเพื่อนๆก็ลองลุ้นดูนะคะแต่ถ้าหากดูแล้วเนาะชุดนี้ก็น่าจะอ่าผ่านไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ชุดนี้ก็น่าจะมาใหม่นะแต่อันนี้นะคะก็ต้องฝากไว้เนาะให้เพื่อนๆพิจารณาดูก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าอ่า ไม่รู้นะคะว่าข้อมูลนี้จะจริงหรือปลอมแต่ก็เห็นมานะคะก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของพระครูบาบุญชุ่มเนาะยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ